Geometry หรือภาษาไทยคือเกมกระโดดสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้เราอยู่ไม่ต้อง วันนี้เราอยู่กันในด่านที่ 6 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตายครับ เราจะมาถ่ายให้ดูครับว่ามันหัวเราะขนาดไหน
ลองไปเล่นดูนะครับ ตั้งแต่
ครับ
ด่านที่1ถึงด่านสุดท้าย
เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดู ตั้งแต่ด่านที่ 1ครับ อีกทีนะครับคลิปหน้าครับ อุ้ย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากดูคนที่ใส่คล้ายแมว EP 2 นะครับ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับ
ผมว่าผมมาเล่นให้ดู เอาเล่นเครื่องพี่เนี่ย
ฝากคลิปเข้ามาด้วย ก็ว่ากันสุดท้ายเดี๋ยวผมจะส่งคลิปกลับมาที่มือถือของคุณนะครับผม
ไปกดไปเรื่อยต่อไปเรื่อย
เข้าไปดูรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมที่ Facebook Fanpage แรงใจครับ พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปเลย ภาษาไทย .com ลงทะเบียนง่ายๆที่
ถ้า
แรงใจ
ไลค์ถึง10ไลค์
มีคุณ
จะ อะไร
ทักทายดีๆแบบจาก Facebook มาในช่วงเวลานี้
จะเอาลงคลิป คน
นิสัย
นิสัยเหมือนแมว EP 2 มาให้ดูถ้าไลค์
ครับผม จะได้ไม่ต้องไปต่อคิวยาว
นี้ถึง 10ไลค์นะครับ
<laughs> ถึงไหมล่ะ
เพราะผู้ติดตามเรามันน้อย
เป็นเรื่องปัญหาเนาะ
ฝากติดตามด้วย
แรงใจก็อยู่ใส่บูนี่
คนกดไลค์พี่คลิปหนึ่งนะมากสุดก็ประมาณไม่ถึง10อะ
คลิปที่แมว EP 1อ่ะนั่นแหละพี่เห็นกี่ไลค์ กี่ไลค์ใช่ไหม
อะไร
คลิปแมวอ่ะ พี่เห็นกี่ไลค์
ไม่รู้พี่ไม่ได้เข้าไปดู
ก็เป็นคนกดคนแรกเลย พี่ลงแล้วคุณก็เข้าไปคุณกดคนแรก
ตอนนี้คุณก็นั่งกินลูกชิ้นอย่างสบายแล้วก็นั่งเล่นเกมหัวร้อน
กดคลิปพี่นี้คนแรก
ไป
ไม่รู้ว่าเป็นผู้ติดตามเท่าไหร่
อะ
เป็นนึงอ่ะ ผู้ติดตามเท่าไหร่
ปีหนึ่งผู้ติดตาม10อุ้ยคุณไปแล้ว ผู้ติดตาม13แล้วก็พอมาปีที่2ผู้ติดตาม39คน
นะ ถ้าพี่เลยอ่ะ ถ่ายคลิปไปถึง10 ปีเอ้ย1 ปี1 ปีข้างหน้าพี่ว่าอะไรจะถึงเท่าไหร่ เพิ่มไป1 ปีข้างหน้า
น่าจะไม่รู้อะ
เรามาเล่น พี่ว่าเยอะกว่าร้อยเลย
อาจจะไม่รู้อะพี่ก็ต้อง
ว่าอะไรจัดดูปกแน่
ทำคลิปบ่อยๆอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ช่องพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ คลิปคนที่นี่ใส่คล้ายแมวนี่หายไปประมาณ2-3 เดือนปะแล้วก็ค่อยลงมาลง โอเค ถ้าคลิป4 นาทีแล้วเราจะตัดนะครับ แป๊บนึงนะ ดูเวลาแป๊บนึง
แต่ถ้า1 ปีถ้าพี่แบบลงคลิปสนุกอะ มีอาจเป็น130ขึ้นไป
พี่อยากได้ผู้ติดตาม1,000 คนนะ แล้ววันนี้ก็บ่นไปเรื่อย
ทำไมอ่ะ มันได้เงินเหรอ
ๆคุณ ใช่
กี่บาทเดือนหนึ่งกี่บาท
มันแล้วแต่การดู มันแล้วแต่ยอดวิวของคลิปนั้น
แต่ละเดือนใช่ไหม
มันให้
หรือว่าแต่ละคลิป
แต่ละคลิป โอ้ย
ลงไปกินน้ำไหม
อ่ะฮะ ไปหยิบน้ำเพื่อเอามาลดเลือดเลยไป เออเออ